ชานุชกเป็นผู้นำรายการกับฟ้าใหม่สอสราวุธ ก็มีพิมพยัคฆ์ แหล่เพชรเวนิสกับสัสิธรศูนย์เยาวชนคลองเตยครับวันพรุ่งนี้อ้าวขึ้นเวทีครับพี่เลี้ยง
บังมาแล้วสู้ๆนะ
แดงก็คือทางด้านของควาเราะสิทธิ์แสงชัยน้ำเงิน ยกที่หนึ่งพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมาดูวิษณุศักดิ์ชานุกับฟ้าใหม่สอสราวุธนะครับ แล้วก็มีพิมพยัคฆ์ เพชรเวนิชกับสัติธรศูนย์เยาวชนคลองเตย แล้วก็มวยคู่โหดบรรหาครับ เด็กบ้านนะ เด็กอ้วนสราชสีนะครับกับ เด็กอ้วนเนี่ยติดบ้านไปเฮียอะไรเนี่ยกับเด็กบ้านนะสราชสีวันพรุ่งนี้ ยกที่หนึ่ง
ยกบังหน่อย กระแทกซ้ายแล้วเตะขวากระแทกซ้ายเตะขวากระแทกซ้าย โยกไว้โยกไว้
หมดยกที่หนึ่งครับคู่สุดท้ายนะสนุกถึงคู่สุดท้ายเลยนะครับ แดงก็คือควาเราะสิทธิ์แสง
มา แทงซ้ายไป ลำตัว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 
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ ออกเลยออกเลย เสียงหน่อยเลยเสียงเลย
ยกไปยกไป
ยังถือว่าชกกันสนุกครับ
กูไปกูไป เออดี
เราระวัง สูง สูง กูหน่อยกูหน่อย
เออดี
ได้ไหวเราได้ไหว
เออดี
หมดยกที่สองครับแม่ผู้สุดท้ายยังสนุกอยู่เลยนะครับ นี่นะนี่ บอกกันเลยชื่ออะไร
แรงหน่อยเก๋ากว่าแล้ว
เดินเลยเดินเออเดินไปเดินไป เดินไป
ไม่รับไม่รับดิ ขยับเข้าไปขยับเข้าไป
เดินไปเดินมาเดินมาเดินมาเดินไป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 เรื่อย
เดินมาเบียดไปเบียดไปเบียดไป
โอ้
ไปเบียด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 ไปไป ขวานำไปเร็วเตะขวานำไป โอ้ย ขอบน
เออดี
จับคอบนจับคอบน
ตี ตี เดินไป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 ไปไปเดิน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 เบียดไปเดิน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 เบียดมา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 
เอาวันดิ
เดินเบียดไปเดินเบียดไปเดินเบียดไปเบียดไปโอ้ โอ้ เบียดมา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  เบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดมาเร็วเบียดมาเร็ว เร็วเบียดเร็ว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 นี่ เร็วเร็วเร็วนี่เร็วเร็วนี่
ขยับไปขยับไปเลย
เร็ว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 ไป เร็วเบียดมาเบียดมาเร็วเบียดมาเร็ว เร็ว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 
เบีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเด้ เบียดมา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 เร็วเร็วเบียดมาเร็วเบียดมาเบียดมา เบียดมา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  เบียดไปเบียดไปเตะเตะขวาเตะเตะเตะขวาเตะ เตะด้วยเตะด้วย
ขวายัง โอ้ย เด้
เดินชนเลยนะรู้ป่ะ เร็ว
พี่เลี้ยงลงนะครับเพื่อความรวดเร็วสักนิดเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีมวยอีกคืนนะครับ
เร็ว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 
อ้าวโอเค
เร็ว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 โอ้ย เดินไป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  เดินไปเดินไปโอ้ย เร็ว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 โอ้ยเร็ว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 โอ้ย เร็ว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 
ยกที่สี่แล้วนะออกอาวุธกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาเสียดายที่หลังนะครับ นักมวยให้รู้ตัวได้ยกที่สี่แล้วนะยกสำคัญของมวยไทยเลยนะครับยกสี่ยกห้านี่นะครับ
เร็ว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  เร็ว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 โอ้ย
เร็วเตะขวาเร็ว
เอาลุดเอาเลยเตะขวาดิเตะขวาดิเตะขวาดิเตะขวาแรง
เก็บอุปกรณ์สุดท้ายแล้วหนู
เดินเดินเดิน เร็ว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 
เอาเลย
เอาดิ โอ้ เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 โอ้
จับตีเลยจับตีเลยจับตีเลย จับตีเลย ให้เขาแตะได้จับตีเลย เฮ้ยเร็วๆดิเขาไม่เอาแล้ว เฮ้ยยกหนึ่งยกหนึ่งชนะเรา
หมดยกที่สี่
ยกเดียวยกเดียว
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
รอ
จับมือแล้ว
ขยันนะยกเดียว
ลงนะฮะพี่เลี้ยงครับให้ทุกคนจับมือกันหน่อย
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เดิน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเร็วเร็วเตะขวาเตะขวา ยกไปวะเฮ้ย ไปยาว ไปยาว เฮ้ย ขวายาวขวายาว ขวายาวสองทีทีเดียว เอายกไว้ยกไว้ ยกไว้ยกไว้ยกไว้
หมดยกหมดยกพอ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  อยู่ที่มุมอยู่ที่มุมกันอยู่ที่มุมกัน แสดงความดีใจและอยู่ที่มุมครับรอคณะกรรมการก่อนนะครับ รอกรรมการบนเวทีก่อนนะครับ น้ำเงินชนะน้ำเงินชนะ น้ำเงินชนะคะแนนครับ โอเคครับวันนี้เดินทางกลับบ้าน